สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมช่องรถไถมือสองศรีสะเกษห้างหุ้นส่วนจำกัด พีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นโตดีที่ด้วยครับพี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อันนี้ราคาเบาๆครับพี่น้องราคาเบาๆอุปกรณ์สองชิ้นนะครับด้านหน้ากับผานหลัง คันนี้ผมมาใส่สีใส่ผานหลังใหม่ด้วยพี่น้อง เป็นตัวดีที นี่ครับผาน ผานไม้ผานหานะครับ ผานแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง ครับราคาเปิดไปเลย สองแปดเก้าใบเท่านะครับมาถึงสามแสนครับพี่น้อง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมรถเครื่องเกียร์ดีพร้อมใส่พร้อมสอยนะครับพี่น้อง สีสันกับพ่อเบิงอยู่ รถนะครับเคยเก็บสีมานะครับเคยเฮ็ดสีมาทั้งคันนะครับ เคยเก็บสีมาจากร้านใหญ่ครับ ครับแต่กับสีสันกับพ่อเบิงอยู่ครับพี่น้อง หรือถ้าอยากเก็บสีใหม่ก็โทรมาคุยกันได้ครับเดี๋ยวจัดให้งามๆเข้าบ้านนะครับ ครับ รถทอนคัดบ่เคยตัดนะครับ เกียร์ไม่เคยรื้อไม่เคยเปิดครับผม ช่วงล่าง ช่วงล่างก็ถือว่างามอยู่นะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับเก็บหัวซึมเรียบร้อย ยางนานี่ มาท่านได้เปลี่ยนอยู่พี่น้อง กะว่าสิขายตามนี่ก่อนยางหลังนี่งามอยู่นะครับพี่น้อง ยางหลังสวยๆ ยางหลังกับ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ แต่ว่ายางหน้าก็ร้อนหน่อย ครับ แต่ก็ขายตามราคานี้ไปก่อนนะครับพี่น้อง ครับสองแปดเก้าใบเท่า นะครับ สีสันกับพ่อเบิงได้อยู่ แต่ถ้าจัดสีใหม่นี่ว้ายงามคักครับพี่น้องคันนี่เพราะว่าภายในเพิ่นค่อนข้างจะดีเครื่องเกียร์ดีรถก็เป็นรถให้ละพี่น้องเบิ่งแป๊บก็ยังเหลื่อมๆหัวน็อตก็ยังเงาๆครับ ปากใบมีด ครับเล็บเพิ่นสีตะเข็บก็ยังเหลืออยู่ครับ ลูกพี่ครับลูกพี่ ลูกพี่ สมาชิกใหม่ครับพี่น้อง ครับฝ่ายขาย <laughs> พนักงานต้อนรับ <laughs> น้ำบ่ดันนะครับ บ่มีไอครับพี่น้อง ขั้นใบมีดกันแน่นนะครับ ยกสูงบ่ได้ครับเดี๋ยวตำ เดี๋ยวตำหน้ากากหัก หางเหืองกับบ่กระตุกนะครับพี่น้อง พี ที โอ พี ที โอ ใส่งานปกตินะครับ โอ้ลืมผ้าเบิงถ่ายผ้าเบิงดาก ครับ ถ่ายกะ ชิ้นหล่อฟังสายบ่เคยแก่นะครับฟังขวาก็บ่เคยแก่นั่นแหละครับพี่น้องแต่ว่ามามันมีหัวซึมแน่ก็เลยให้สร้างเพิ่นจัดการนะครับ ฝาหายก็ปกตินะครับ หางหลังบ่กระตุกนะครับพี่น้องบ่เดาบ่หย่อน นะครับ เดี๋ยวเบิ่งขั้นหน้าก่อนนะครับผม โอ้ลูกปืนแน่นตึบครับลูกหมากก็เป็นลูกหมากเดิม เครื่องน่ะงามๆนะครับ ลูกปืนแน่น ลูกหมากแน่นครับพี่น้อง โฟวิวได โฟวิว ครับเคลื่อนสีหลอดใส่งานได้ปกติขั้นหน้ายังแน่นนะครับพี่น้อง ตัวตั้งก็ยังอีกหลาย นะครับ ตั้งได้อีกหลาย กับผม อ่ะเดี๋ยวผม ดันดินให้เบิ่งจักข้าวครับพี่น้อง พร้อมลุยงานครับพี่น้อง <coughs> พร้อมลุยงาน ครับ คันนี้ตำนี้ก็มีนั่นละยางหนาแล้วก็สีสันที่เคยเก็บสีมาแล้วครับพี่น้องแต่เฮาบ่ ติดใจสองอย่างนี่ก็โอ้เอาไปใส่เงาๆนะครับเครื่องเกียร์ดีหลาย นะครับไฮดรอลิกดีกำลังแรงมากก็ถือว่าสุดยอดนะครับผมอ่ะฝากไว้น้ำแน่ครับผมสองแปดเก้าใบเท่านะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่เบอร์เก่าเบอร์เดิม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ห้างหุ้นส่วนจำกัด พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษฝากไว้นำแน่ครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆบ่เจ็บบ่จนจากใจ พี ซี แทรกเตอร์ ครับผมสวัสดีครับ